รับซื้อของเก่าจ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า โทรศัพท์เสีย ของสะสมเครื่องลายคาม เอามาขายได้จ้า
เฮ้ย รับซื้อของเก่า
รับซื้อของเก่าจ้า
พ่อมีแจกันเก่าอยู่นี่หว่า
เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าโทรศัพท์เสีย
เอามาขายดีกว่า
รับซื้อของเก่าจ้า
พี่พี่พี่หยุดก่อนลงมาตรงนี้เลยลงมา
อ่า
พี่รับซื้อของเก่าใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่ อะไรเก่าๆอ่ะ พี่รับซื้อหมดแหละ น้องมีอะไรจะขายอ่ะ
นี่เลยพี่ แจกันเก่าสมัยราชวงศ์ชิงชัง รับรองเก่าแน่ หนูอยากขายอ่ะ พี่รับซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เก่าแน่ปะเนี่ย
เก่าแน่ดิพี่โอ้ยนี่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนเลยนะ ดูก่อนดูก่อน
อืม ดูดูแล้วมันก็เก่าอยู่นะ แต่ว่ามันแตกอะน้อง ชำรุดแบบเนี้ย พี่ให้ได้แค่ห้าร้อยเท่านั้นแหละ
โหพี่ นี่สมัยราชวงศ์ชิงชังเลยนะ ได้แค่นี้เหรอ พี่ให้ค่าความเก่าอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
โหน้อง มันแตกอ่ะ มันไม่สมบูรณ์แบบเนี้ย พี่ให้ได้แค่นี้แหละ เอาไม่เอา
โห ก็นึกว่าจะได้สักหกร้อยหนูขออีกร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอ หกร้อยไปพี่นะ
หกร้อยเหรอ ของมันไม่สมบูรณ์นะดิ งั้น คนละครึ่งทางแล้วกัน ห้าร้อยห้าสิบไป
อ่ะอ่ะห้าร้อยห้าสิบก็ได้
โอเคนะ
เอาแต่ว่าพี่รับซื้อของเก่าอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ พวกโทรศัพท์เก่าอย่างเงี้ยรับป่ะ
ของเก่าอะไรพี่ก็รับซื้อหมดแหละ
เอาเหรอ เอ้ย งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ พี่พี่ เนี่ยโทรศัพท์เก่าสภาพแบบเนี้ย พี่รับป่ะ
โอ้โห สภาพเยินมากเลยนะเนี่ย อ้าว นี่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยน้อง
ก็ใช้ไม่ได้ดิพี่ ถ้าใช้ได้หนูจะเอามาขายพี่ทำไมอ่ะ
เออ ก็กูรับซื้อของเก่านี่ว่ะ เออสภาพอย่างเงี้ย พี่ให้ได้แค่เครื่องห้าสิบเท่านั้นแหละ เอาป่ะ
เอาเอาเอาก็ได้ แต่หนูมีอีกสองเครื่อง เป็นสามเครื่องเนี่ยพี่
สามเครื่องนะ เครื่องละห้าสิบ สามเครื่องก็เป็น สามเครื่อง
สามเครื่องก็ร้อยห้าสิบเนี่ยพี่
เออใช่ พี่รู้แล้ว แบบแหมคูณพี่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งสมองพี่มันช้า แต่ถ้าหากว่าบวกเนี่ย โอ้ย พี่ไวเลย เดี๋ยวพี่คิดรวมกับค่าจัดการให้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แจกันห้าร้อยห้าสิบ ค่าโทรศัพท์ร้อยห้าสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบ ห้าบวกหนึ่งได้หกโอเค ทั้งหมดก็หกพันหนึ่งร้อยนะน้อง
ใช่เหรอพี่
ใช่ดิน้อง จะไม่ใช่ได้ไงอ่ะ ก็นี่ไง พี่บวกให้เห็นกันจะๆเลยเนี่ย
อ่ะ
ซื้อขายกับพี่ไม่ต้องกลัว แฟร์ๆไม่มีโกงกัน
อ่ะหกพันหนึ่งร้อยก็หกพันหนึ่งร้อยพี่
โอเคนะ
เออโอเคโอเค
เออ เดี๋ยวพี่หยิบตังค์ให้แป๊บหนึ่งอ้าว เฮ้ยน้อง สงสัยวันนี้พี่ซื้อของน้องไม่ได้แล้วแหละ
อ้าวทำไมอะพี่
ก็พี่มีเงินติดตัวมาแค่ห้าพันนะดิ เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันหลังพี่ค่อยมาซื้อแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรพี่ห้าพันก็ห้าพันหนูลดให้
เฮ้ย มันจะดีเหรอน้อง น้องจะขาดทุนแล้วนะ
ดีสิพี่ไม่เป็นไรหนูลดให้ห้าพันก็ได้จ้ะ
ถ้าน้องว่าได้ พี่ก็ว่าได้ จะมาว่าพี่ทีหลังไม่ได้นะ ขอบใจมากนะน้อง
ไม่เป็นไรพี่หนูไม่ว่าเลยขอบใจมากนะจ๊ะวันหลังมาอีกนะ
แม่ วันนี้ได้ของเก่าด้วย เจอคนใจดีอีกต่างหาก กำไรล้วนๆ